สวัสดีค่ะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้ก็ กลับมา ในรอบไม่รู้จะกี่เดือนอะเอาว่ากลับมาแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าท้องขึ้นมาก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 ทำให้แม่ค้ารู้สึกว่างานมากเลยนะคะ ก็เลยจะมา ร้อยสร้อยเนื้อ
แนวคร่าวๆจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ให้ดูแบบ
แบบสร้อยนิดนึงนะ โดยก็อุปกรณ์ก็มีตามนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะตัดภาพไป เพราะว่าถ่ายไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ เรียบร้อยดูอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา ก็มา วิธีเดิมขั้นตอนเดิมสำหรับชาวร้านตุ้มเมืองตากที่เรารู้ดีอยู่แล้วก็คือเชือกนะคะ รอบนี้เนี่ยต้องจะร้อยกับนิลนะ ซึ่งก็ต้องใช้เชือกเบอร์1นะคะ เพราะว่านิลอันนี้ที่เจาะรูเชือกเบอร์1มาแล้วนะคะ นิลอันนี้เป็นนิลกาญจนบุรีนะคะ นิลกาญจนบุรีแท้เลยมีตะเหลี่ยมวิบวับวิบวับวิบวับนะคะ รูใส่เชือกเบอร์1ได้นี่นะ นี่ค่ะ อันนี้ต้องปั่นเชือกไปแล้วนะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งเหมือนเชือกมันจะขาด เดี๋ยวเราปั่นเชือกให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะ มาค่ะกับแล้วเปลี่ยนมุมกล้อง <laughs> อ่ะเห็นไหมคะ พอจะมองเห็นอุปกรณ์ไหม เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้อ่ะ ดูไปแบบเรือนรางแล้วกันในมุมมือให้ โอเคอ่ะเห็นแล้วนะ ครบ เชือกนะคะตัดเรียบร้อยแล้ว นี่ตามนี้ตึง เดี๋ยวปลายอันนี้มันกุดทู่นิดนึง เดี๋ยวปั่นให้ มันแหลมจี๊ดนึงมันจะได้เข้าได้เพราะตอนนี้มันเข้ายากอยู่ อุปกรณ์ก็แผ่นยางเรียบๆอย่างนี้เอาไว้ทำปลายแหลมทำได้แหลมแค่ไหนก็แล้วแต่ความสามารถของทุกคนนะคะสู้ๆ เนี่ยแล้วมันก็หลุดแล้วมันก็ขาด ใครบอกทำง่ายมันไม่ง่ายนะคุณ อ่ะ เอาพอได้แล้วกันนะคะ ให้มันพอร้อยได้เนี่ย นิดนึงนิดนึงนี่แข็งๆนิดนึงนี่ก็พอร้อยได้แล้วแหละแค่นี้นะ เริ่มกันที่ อันนี้ เป็นการออกแบบ ร้อยแบบสดๆออกแบบสดๆเลยแล้วกันนะ อุปกรณ์ก็หัวขุนลงยานะคะ หัวขุนลงยานี้เป็นไม้นะเป็นไม้นะคะไม้ประดับทองทำทองนี่นะคะงานสุโขทัยศรีสัชนาลัยนะคะนี่งานศรีสัชนาลัยแท้นะคะแบบนี้เลยทองสุโขทัยนะคะสวยงามลวดลายสวยงามนะ เป็นไม้นะคะ ไม้แท้นะคะ จับกับ หุ้มกับทองสุโขทัยนะอันนี้ต้อมก็จะใช้ ห่วงทองนะ ห่วงพระทองสำหรับใครที่พระเลี่ยมกรอบทองอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถเอา กรอบทองอะค่ะที่มีห่วงเนี้ยใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้องใส่ห่วงอันนี้เพิ่มนะ แต่นี้ต้อมใส่เผื่อไว้เผื่อขายหน้าร้านเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด ถ้าไม่มีห่วงอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันหลุดจะใส่ห่วงสแตนเลสก็ดูแบบ เอ๊ะมันไม่เหมาะสมนะคะ ในเมื่อเราเป็นทองแล้ว เราก็ต้องทองไปเลยทั้งเส้นนะ เรียบร้อย นี่จ้ะเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมา ข้างต้อมก็จะประกบด้วย เม็ดทองแล้วกันนะ กบด้วยเม็ดทองก่อน เม็ดทอง เม็ดทองขอเป็นเบอร์5ขนาด6มิลนะคะ ประกบข้างเข้าไป เลือกนิดนึงนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ นี่ เบอร์5 6มิลต่อ ต้องมีฝามองเห็นไหมอะ ไม่เห็นไหม เห็นไหม เห็นเนาะ เห็นอยู่เนาะ ต้องมีเม็ดทองเม็ดลูกใหญ่อยู่คู่หนึ่งนะต้องก็อยากจะวางให้มันเด่นอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะ แต่ทีนี้เม็ดลูกใหญ่ แล้วก็มีฝาแบบฝามีขอบก้นอันจิ๋วอะค่ะ อยู่2คู่พอดี ก็จะไปใส่ตรงนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นก็มาประกบเม็ดทองเพิ่มลูกเล่นขึ้นมา มันจะดูแบบ แตกต่างเลยนะ ระหว่างใส่ฝากับไม่ใส่ฝานะ เดี๋ยวลองให้ดู ลองเห็นปะ ข้างนี้มันจะมีฝาประกบ ข้างนี้ไม่มีฝาประกบ เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะดูมีมิติเพิ่มขึ้นมาเลยนะ แค่เราแบบใส่อะไรแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะ น้องต้อมก็จะใส่เพราะมันมีอยู่ ในชุด ที่เราเลือกมานะคะ อันนี้ต้องเลือกอะไหล่ทองมาแล้วนะ เลือกมาจาก ถุงอันนี้ ถุงที่เราเก็บไว้ เป็นถุงมรดกทอง นี่นะคะ นี่อะไหล่จากพวกนี้นะคะ ที่เราลื้อจากสร้อย อันที่โชว์อยู่นะเราเพื่อที่จะมาแบบร้อยปรับเปลี่ยนแต่งลายใหม่นะคะ ก็เอาออกมา เนาะ แบบรวมมิกรวมกันหมดเลย แล้วก็ค่อยมาเลือกใหม่ว่า เราจะเอาอะไรตรงไหนร้อยกับอะไรตรงไหนนี่คือต้องเลือกมาคร่าวๆ คือถ้า ไม่พออะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องค่อยเพิ่มเม็ดทองเอาลงไปทีหลัง แต่นี่ต้องคิดมาแล้ว มองรูปแบบคร่าวๆมาแล้วว่า เนี่ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ยได้อะไรทองประมาณนี้กับเม็ดนิลอยู่ประมาณนี้ก็จะได้1เส้นออกมาสวยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
เจ๊รางวัลใช้แสงไหมคะพอดีมาเข้าห้องน้ำเหลือสองเบอร์ค่ะ 63กับ37ถึงเกินตรงใจไหมคะ
มันเข้าไม่ได้ เพราะว่าเม็ด นิลบางเม็ดมันก็แบบ รูแบบยังเข้ายังแบบว่าทะลวง ได้ไม่นี้ แต่ปกติก็คือเข้าได้ทุกเม็ด แต่นี้เราก็ลองดูก่อนนะคะ ใส่ นิลเนี่ยมันต้องครอบฝานะมันถึงจะสวย ถ้าไม่ครอบมันจะดูไม่สวย ต้องครอบฝานะ ถ้าครอบฝาก็จะดูแบบวิบวับวิบวับอะไรอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าไม่ครอบมันจะดูจืดจืด ถึงจะไม่ครอบ เดี๋ยวขอครีมก่อน ขอครีมหยิบครีมก่อนครีมอยู่ไหน ต้องเป็นเครื่องมือช่วย พอครอบมันก็จะดูสวย วิบวับวิบวับขึ้นมาทันที ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ เมม iPhone เต็ม เปลี่ยนกล้อง เปลี่ยนมือถือ ลองดูนะคะ เปลี่ยนมือถือก่อน เปลี่ยนมือถือ อุ๊ย ไม่ได้เอากล้องมา มันว่างแต่อยากอัด ลองดูค่ะ ต่อนะ อะไรนะ จะใส่นิล3เม็ด มีแบบดูแบบที่ เราล่างไว้นะคะ ปิ้วปิ้วปิ้ว เราว่าจะใส่นิล3เม็ด ดูสิ เม็ดทองเม็ดเล็กกับเม็ดทองเม็ดใหญ่อันไหนจะสวยกว่า มันจะมีเพราะว่าเราจะเอาคือเราต่อจาก3เม็ดเนี่ยต้อมก็จะเอามะยมนะคะต้อมก็จะมะยมใส่ต่อแต่เนี้ยต้อมจะดูว่าระหว่างเม็ดทองขนาด6มิลกับเม็ดทองขนาด5มิลเนี่ยประกบกับมะยมอันเนี้ยอันไหนมันจะดูสวยกว่า แต่ว่าซัมซุงก็โฟกัสดีนะ โอเค ลองดู ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ข้างใช้เม็ดทองเบอร์5 6มิลประกบกับมะยมอันนี้ใช้เบอร์4 5มิลประกบกับมะยม อันเนี้ย มันจะดูโตอันนี้มันจะดูโตอันนี้มันจะดูแบบ soft smooth ดูแบบปุ๊บเล็กลงเดี๋ยวต้องลองร้อยต่อไปดูก่อน ต้องใกล้ๆเราต้องลองร้อยต่อไปดูก่อนนะว่า ภาพรวมเวลามองนิลต่อจากอันเนี้ยอันไหนมันจะดูสวยกว่านะคะ ต่อกัน คนก็จะถามว่าสร้อยเส้นหนึ่งเนี่ยมันร้อยนานไหมบางทีก็ ลูกค้าจะมาหน้าร้านจะมาร้อยหน้าร้านก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานไหมก็ถามมาอยู่ที่ลูกค้าเลือกอะไรอยู่ที่แบบด้วยนะคะถ้าลูกค้ามีแบบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะเร็วกว่า แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่มีแบบมาใช่ไหมคะมันก็จะช้านิดนึงเพราะว่าก็ต้องมาดูแบบดูอะไรที่ลูกค้าเลือกแล้วก็มาร้อยแบบสดๆแบบนี้ค่ะคิดแบบให้ใหม่ดูว่ายังไงมันจะสวยต้องลองใส่เข้าออกปรับแต่งดูเนาะก็ อยู่ที่ลูกค้ามีเวลา <laughs> ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ได้มีแบบอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าต้องมีเวลามากหน่อยอาจจะสัก2ชั่วโมงขึ้นไปชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ถ้าลูกค้ามีแบบมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ30นาทีอะไรอย่างเงี้ย30นาทีชั่วโมงนึงบางทีถ้าแบบว่าอะไรไม่ได้ซับซ้อนเป็นกะลากระทองง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยตามแบบคือมันดูไม่เยอะง่ายๆ15นาทีอะไรเงี้ยก็เสร็จนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยเรามาออกแบบใหม่เนี่ยมันก็อาจจะนานนิดนึงว่าเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะใส่อันไหนมันจะดูสวยนะวางเม็ดทองแบบไหนยังไงใส่ฝาไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องจับเม็ดทองอยู่ระดับไหนถึงจะสวยอะไรแบบนี้ ต้อมชอบข้างใหญ่นะคะ ต้อมชอบข้างใหญ่นะต้อมจะเลือกข้างนี้แล้วกันนะต้อมรู้สึกว่าเอ้ยมันดูใหญ่ดู สว่างไปเลย อันนี้มันดูแบบใหญ่แล้วมันก็จมลงนะแต่ถ้าคนไม่ชอบให้มันดูเวอร์ดูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบข้างนี้เนาะ แต่สำหรับต้อมต้อมชอบข้างนี้แต่ต้อมขอเลือกเป็นข้างนี้แล้วกันนะคะ อยู่ที่คนใส่ด้วยนะ เวลาเราสร้อยเลือกแบบเลือกอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่คนใส่ดังนั้นเนี่ยแม่ค้านะคะผู้ออกแบบนะคะ ก็จะ ช่วยลูกค้าคิดนะคะ ลูกค้าก็ช่วยแม่ค้าคิดว่าเออเนี่ยชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่ค้าก็จะแนะนำให้ฟังว่าเออแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องช่วยกันคิดนะคะ เป็นสร้อยที่มีหนึ่งเดียวเส้นเดียวสำหรับคุณโดยเฉพาะ นะ ไม่มีใครเหมือนแน่นอน ถ้าเราออกแบบแบบเหมือนไม่เหมือนใครแบบว่าออกแบบใหม่นะคะ ว่ามันเกิดจากความคิดของตัวลูกค้าเองจากตัวคนใส่เองว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ต่อด้วยนิลนะจ๊ะ เดี๋ยวต้อมจะสลับ เป็นอันนี้ละ จะสลับเป็นแบบนิล3นิล2ละเดี๋ยวลองดูก่อนนะ อันนี้น่าจะสลับ จะยาวไปสลับเป็นนิล3นี่ค่ะ นี่เนาะ เห็นไหม นี่ นี่ประมาณนี้ อันนี้ เดี๋ยวรอร้อย อันนี้เดี๋ยวเราจะร้อยยาวๆทีเดียวให้เสร็จเลยนะ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรเยอะแล้ว มันจะเป็นไปตามแบบนิล3สลับทองนิล3สลับทองอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้ว อ่ะ
อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อกวย
มา ต่อ ก็อย่างนี้แหละเราจะร้อย3 3ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ข้างหนึ่งแล้วนะนี่ เดี๋ยวเราดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็มาเช็ค อะไรก่อนนะว่าต้องใส่ถูกจุดถูกตำแหน่งเท่ากันไหมโอเคเป๊ะเรียบร้อยนี่จ้า สำเร็จออกมาแล้วนะคะเป็นเส้นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่ในคอหุ่นออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร ความยาวเส้นนี้หรอเดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะคะความยาวเท่าไหร่ กี่นิ้ว วัดทาบครึ่งนะ วัดทาบครึ่งอยู่ประมาณ9นิ้วครึ่ง9นิ้วครึ่ง18 19ก็อยู่ประมาณ19นิ้วนะคะก็ใส่แบบว่ากลางๆเนาะไม่ยาวไม่สั้นมากใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะคะ แต่ต้องรู้สึกว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยมันจะออกแนวแมนนิดนึงมันจะดูเท่นะลุคนี้เนี่ย ร้อยออกมาเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมากกว่าผู้หญิงจะออกแนวเท่ไปนะคะดูแมนแมนถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงแมนแมนเท่ๆอย่างเงี้ยลุยๆอ่ะได้เลยค่ะแนวนี้ก็ได้นะ แต่สำหรับลูกค้าคุณผู้หญิงที่ชอบนิลอย่างเงี้ย ต้องปรับแต่งใหม่เรื่องใหม่นะอาจจะเปลี่ยนตรงหัวตรงนี้ก็ได้นะคะเปลี่ยนตรงหัวเพราะว่าด้วยความที่เป็นหัวขุนไม้นิ้วดำเนาะมันก็เลยอาจจะดูโหดดูแบบว่าดูแมนดูแบบเข้มแข็งขึงขังไปนิดนึงนะคะทำให้ภาพลักษณ์อาจจะดูเหี้ยมไปหน่อยนะอาจจะต้องปรับแต่งใหม่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงอยากจะใส่นิลแบบนี้นะคะก็ติดต่อมาได้นะคะที่ร้านตุ้มเมืองตากนะคะ ช่องทางเดิมเลยเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ร้านนะคะ LINE ร้าน IG เบอร์โทรหรือว่าหน้าร้านที่ห้างพันทิพย์บางกะปิซอยลาดพร้าว127 กทม.ก็มาได้นะคะร้านตุ้มเมืองตากดูแลโดยแม่ค้าต้อมคนเดิมจ้า ยังไงเดี๋ยวต้อมเก็บปมให้ดูวิธีเก็บปมเพราะว่าบางคนก็อาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะเก็บปมยังไงนะ ดูวิธีการร้อยไปแล้วก็ดูวิธีการเก็บปมให้มันจบเส้นนี้ไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ รากันไปเพื่อที่จะตัดต่อช่วงที่มันขาดหายไปนะ อ่ะ ก็น่ารักนะคะ มาได้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกเดินทางมาเลือกอะไหล่หน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ ทองคำแท้นะ เส้นนี้ก็จะเป็นอะไหล่ทองคำแท้ 90% ทั้งเส้นนะคะ เป็นอะไหล่ทองคำแท้นะ ทองคำแท้ขายได้จำนำได้นะคะ แต่ว่างานรูปพรรณงานแบบนี้คือจะเป็นแนวงานจิวเวลรี่นะคะ ดังนั้นก็จะขาดทุนค่าแรงค่ากำเนิดเนี่ยไปครึ่งหนึ่งเวลาเกิดว่าเราอยากจะไปขายหรือไปจำนำสมมติว่าลูกค้าทำไป 20,000 อย่างเงี้ย อาจจะไปขายไปจำนำได้ประมาณ 8,000 10,000 12,000 อะไรอยู่ราวๆประมาณนี้นะคะ ไม่รวมพวกนิลไม้อะไร อื่นๆนะคะ คือคิดเฉพาะค่าทองเนาะ รับซื้อคืนขายได้จำนำได้นะคะ ตามมาตรฐานเพราะว่าเป็นทองคำแท้เนาะ ส่วนงานลงยาตรงนี้เป็นงานสุโขทัย 965 นะคะ สุโขทัยศรีสัชนาลัยนะคะ งานพื้นบ้านช่างฝีมือเก่าแก่ดั้งเดิม อ่ะ มาเก็บปมดีกว่า <laughs> คอแห้งแล้ว วิธีเก็บปมนะคะสำหรับ คือที่ร้านเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ของที่ร้านเนาะแต่อันนี้ต้องจะใช้อุปกรณ์เป็นแหนบแบบนี้นะคะสำหรับท่านใดทางบ้านนะที่อยากจะทำเองแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์แบบเป็นครีมขี้แบบของทางร้านนะก็จะใช้แบบนี้ได้นะคะ หาได้ทั่วไป แล้วก็เก็บปมก่อนนะ เก็บข้างนี้ก่อนนะคะข้างที่รูมันบุ๋มบุ๋มลงไปเนี่ยเก็บข้างนี้ก่อน ขอให้เป็นปมเป็นตุ่ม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  เอาตุ่มใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดใช้เป็นข้อต่อทองนะรูมันจะใหญ่มัดปมได้เลยนะคะ สามารถมัดปมแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงได้เลยมัดผูกปมได้เลยแต่ถ้าข้อต่อไม้เนี้ยก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าข้อต่อไม้เนี่ยไอตัวเบ้าทองเหลืองอะค่ะ เบ้าทองเหลืองมันจะเล็ก รูมันจะเล็กนิดนึงเนอะเบ้าทองเหลืองรูมันจะเล็ก ถ้าเกิดว่ามัดปมเนี้ยเดี๋ยวตอนที่เราหมุนข้อต่อมันจะหมุนไม่ได้
คุณใช้ช่างเอาน่าจะมีอยู่แค่12
เรามาลองดูก่อนเนอะว่ามันจะหลุด ข้างล่างไหมนะคะเนี่ยเช็คดูนะคะว่าเราทำปมเนี่ยเล็กใหญ่ ถ้าเกิดว่าเล็กกว่าเบ้าตรงข้างล่างเนี่ยมันก็จะหลุดเราก็ต้องดูนิดนึงอันนี้โอเคนะคะแข็งแรงไม่หลุดนะจ๊ะ แต่เพื่อความแน่ใจก็ให้มันโตขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะ ผมก็ม้วนเป็นหัวเห็ดนะคะ ปมก็ม้วนหัวให้โคนนี่เรียบร้อย ข้างหนึ่งจบไปแล้วก็ ดึงให้สุดมาอีกข้างหนึ่งนะคะ สำหรับ ท่านใดที่ร้อยเชือกสั้นเนาะแล้วก็ซื้อเชือกไปยาวอะไรเงี้ยประหยัดเชือกไว้ร้อยได้อีกหนึ่งเส้น ลูดหน่อย ดึงตึงไม่ตึงก็เอาตามความชอบลูกค้าเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบตึงๆแน่นๆไม่หย่อนก็ดึงเข้าไปให้ตึงๆเลยแต่อันนี้ต้องจะไว้โชว์ก็เอาแบบระดับหนึ่งไม่ตึงมากแล้วกันนะ นี่แหละข้างนี้แหละที่เราจะต้องใช้แหนบหนีบ ไว้อย่างนี้ นี่ค่ะ แหนบแบบไหนก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยแหนบหนีบไว้ให้มันแน่นอย่างเงี้ยให้ชิดปมอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะ ถนัดไหนอะต้องถนัดมือซ้ายลองเปลี่ยนอ่ะ ชิดอย่างนี้แล้วเราก็ตัด ให้เชือกเหลือจึ๊ดนึง ให้มันแบบพอเผาปมไล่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 ได้นะคะ ครึ่งเซนก็ได้นะ เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ค่ะ เห็นปะ แล้วก็ไล่ สองข้าง ให้เขาตึงเข้ากันสองข้าง ข้างไหนตึงกว่า ข้างนี้ ความหย่อนไม่เท่ากันนะจ๊ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไป ถ่ายแบบในหุ่นตอนที่แบบเสร็จแล้วอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวต้องแปะภาพให้ดูนะคะ พร้อมกับแจ้งราคาลงไปที่ท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่อง ของต้อมนะคะ ร้านตุ้มเมืองตากนะคะ ใครชอบดูแม่ค้าร้อยสร้อย หรือว่าอยากดูสร้อยกะลาสร้อยงาสร้อยอะไรแบบ กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋แบบที่แบบเหมือนที่แม่ค้าใส่อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าเป็นแนวแบบ ยังไงอ่ะคือมันเป็นสร้อยแบบ ของเราเองเป็นสร้อยแบบเป็นสร้อยสายมูแล้วก็เป็นสร้อยแนวที่ไม่เหมือนใครนะไม่มีใครเหมือนแต่งเป็นของเราคนเดียวเลยเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยถ้าชอบสร้อยแนวแบบนี้นะคะ เวลาเบื่ออย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนร้อยแบบใหม่อะไรอย่างนี้ได้ไม่ซ้ำจำเจถ้าชอบสร้อยแนวนี้ก็อย่าลืมติดตามร้านตุ้มเมืองตากไว้นะคะแล้วก็เข้าไปดูสินค้าอัปเดตใหม่ๆนะคะได้ที่หน้าเพจ Facebook ร้านตุ้มเมืองตากนะคะยังไงก็ไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ